ค่ะพี่น้องคลิปนี้อาจสิเสียงเบาจักหน่อยเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยหลายจ้าคือดีพอดีไม่เห็นแบตไม่เป็นหมดนะถ่านมันหมดเป็นเข้าใจว่าบ่มีแบตเปลี่ยนก็เลยบ่ได้ใส่อันไมโครโฟนเลยบ่เสียงดังปานใดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง และต้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมคลิปนี้ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบนขอบคุณหลายๆจ้า
จ้าพี่น้อง มื้อนี้เบนอุดรสิพากินหอยนางรมพี่น้อง จักมันมาจากประเทศใดล่ะเขียนภาษาญี่ปุ่นเสียเขียนภาษาญี่ปุ่นเกาหลีอย่างนี้ล่ะพี่น้องเบนก็อ่านบ่ออกนำเห็นมันโตใหญ่ไหมพี่น้องเลยซื้อมาว่าสิเอามาลองเบิ่งซื้อมาลองเบิ่งถุงนึงมันโตใหญ่เดี๋ยวซื้อหลายกินเราสิกินบ่หมดแซ่บบ่แซ่บคันมันแซ่บค่อยไปซื้อใหม่นะพี่น้องเอามาลองกันถุงนึงนี่นะ ถุงนึง17เหรียญเกือบ18เหรียญนะพี่น้องไม่ได้ซื้อมาลองเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวพี่เราไปล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาไปล้างก่อนแล้วเราก็ไปกินกันแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อไปล้างก่อน
เสร็จแล้วพี่น้องล้างเสร็จเรียบร้อยจ้าเตรียมมาแล้วมาจ้ามาจวดมาจวดกันมาแซ่บๆกันจ้า
ถอดไมค์ออกกับพี่น้อง ญาติมันมีเสียงแหมมีเป็นไป จุลงปล่อยแล้วลืมซื้อไม้อันลืมซื้อถ่านมานะ ลืมซื้อถ่านมา ของเครื่องเคียงเต็มพี่น้อง ได้ขนมมาจะเอี้ยงขนมเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผักกระถินต้องขอบคุณพี่ไส้เด้อพี่น้องอ้ายฮัก คนไทยนำกันนี่ล่ะอ้ายฮักพี่น้องเพิ่น ถามเพิ่นว่ามีผักกระถินบ่เพิ่นก็เอามาให้โลดโอ้ยจักอิหยังหลายๆของมานึ่งมืดโอ้ย ผักโพดดอก เพิ่นก็เอามาให้เลยแม่พี่น้อง ไข่กุ้ง เดียจากลูกสาวลูกสาวกินบ่เบิดเป็นมากินก่อนเอาแช่ตู้เย็นไว้ดูมันสิเสีย หาหม้องวางก่อนนะ สอนประจำตำแหน่งกัน มาเด้อพี่น้องมาหน้ามาจ้ามากินก็เป็นจะเอียงเป็นเอียงมานึก เกิดอยู่ มาลองอันหอยนางรมตัวใหญ่เบิ่งดู ถุงหนึ่ง17เหรียญเกือบ18เหรียญนะพี่น้อง ใส่อันนี้นำ ไข่กุ้งเขาเอิ้นไข่กุ้งจะเขาเอิ้นหยังบุพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มกำมาใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องมาเด้อ มาจ้ามากินกับเป็ดโล61พี่น้อง หอมหอมน้ำพริกแห้งพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บครับพี่น้อง ไงครับ เนาะ ของข้าวอ้วน โอ้น้ำจิ้มแซ่บแห้งหลายพี่น้อง โอ้ยมันเนี่ย พริกเผาเป็นแต่ ใส่อีกก่อน น้ำจิ้มเป็นแซ่บแห้งหลายพี่น้อง แซ่บ แม่จะเอาอะไรจ๊ะ
แม่จะไปเก็บรองเท้า
เดี๋ยวเก็บให้
เอาไปนี่
เอาเก็บให้ ค่ะ ยากไปแล้วถึงเก็บลูกเท้า ลูกไผ่นั่งกินเนี่ย แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บครับ มาเด้อพี่น้องเริ่มมาแซ่บกัน น้ำจิ้มมันเจียวอะไรพี่น้อง หอยกันหอยบ่มีกินข้าวเลยพี่น้องหอยตัวใหญ่ใหญ่ ดูเลยพี่น้อง ใหญ่อีพออีแม่ ใหญ่เหมือนกูโม่ เป็นไปซื้อมาหน่วยละ2 เหรียญยังไม่ใหญ่ปานนี้ อยู่แต่สวรรค์หลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้แขวก็จังคือจังหูเรื่องแล้วว่าแนวใดแซ่บแนวใดบ่แซ่บพี่น้องแบบบ่ตีกันนะมื้อนี้ ช้อนนี้มันน้อย ใส่ช้อนใหญ่ซะ ค่อยพอดีใส่ ไข่กุ้งตัวนี้พี่น้องเขาเอิ้นไข่กุ้งเนาะ เต็มปากเต็มคำ พอไหม จนสิอิ่มหรอก ของหัวเจ้าของไม่ได้ท่านสุดจริง หาแดดสาคุณเลย จำได้เนาะ กินจนจะอิ่มเนาะพี่น้อง หอม กรอบดีแล้วพี่น้อง กินผู้เดียวพี่น้องขอใส่มือเนาะ หอยเนาะ หอยแม่เป็นยังไง หมูแซ่บแน่พี่น้อง แบบ ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งขาวพี่น้อง เห็นจังเลยพี่น้อง นี่เอาเสียเพชรตัวนี้พี่น้อง ของหวาน เก็บกันอยู่ที่นี่ก่อน เป็นกินของหวานแล้วพี่น้องเนี่ย ข้าวแลงก็บ่กินเนาะอ้อมเลยพี่น้อง มากินหอยโลดนะย่านข้าวแลงแล้วสิกินหอยนะ กินขนมเปียกปูเจ๊กพี่น้อง มีเป็ดคักเนี่ย เป็ดเป็นน้ำตาลอะไรพี่น้อง ตำเองแซ่บเองเผ็ดเอง เป็ดต้องแซ่บเลยพี่น้อง ยอดผักกระถินกินมาไว้หลายมื้อ อ้ายเก็บมาให้ เก็บมาไว้หลายมื้อมันก็สิหล่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เผ็ด ขูดเอาแต่ ยอดมันก่อนพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยู่สิงคโปร์ไปซื้อมากินเด้อ บ่เสียใจเลยพี่น้อง ถุงละ17เหรียญ ซ้ำ18เหรียญล่ะไป แซ่บแบบตายบ่เอาเรื่องนะ ใบมันเหี่ยวตัวนี้พี่น้อง เก็บมาไว้หลายมื้อบ่ได้เด้เนี่ย ใบมันหล่น เป็นกินของหวานก่อนเนาะพี่น้อง หวานแซ่บพี่น้อง บ่หวานจนเกินไปนะพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ต่อแล้ว ไข่กุ้งเทพหมดซะเนาะพี่น้องเนาะ พอกระเทินไหม สอนยาว เงินบ่ค่อยฮู้ชื่อของดอกพี่น้อง ว่าที่อยากกินน่ะ ซื้อมากินโลด นี่เขามา ไข่กุ้งก็เอิ้นของเขา บ่ฮู้ดอกว่าเขาเอิ้นหยัง นี่แต่เขาเอิ้นว่าไข่กุ้ง ใหญ่คักพี่น้อง อุ้ย บ่อยนี่แหละ แซ่บ แซ่บคัก ฟินคักพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ใหญ่จนอ้าปากเบิดสุดปากแล้ว มากับกินเดือดกินยาแล้วพี่น้อง มีของแซ่บเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย คือต้องแบบเนาะ กิน มันเผ็ด ขนมอีก แซ่บเผ็ด กับแป้งนิ่มๆ เนาะ แล้วก็แป้งบ่จ่อยดอกเป็นอะ สำหรับคลิปเนี่ย ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ทาลิปสติก เพราะมีความมั่นใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปของเบน ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จ้า ส่ำนี้แหละจ้า สวัสดีจ้า